มาดูของสมมุติฐานสองกลุ่มในเรื่องของสัดส่วนบ้างนะคะ ในเรื่องของสัดส่วนนั้นเวลาที่เราตั้งสมมติฐานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกรณี เพราะว่าเวลาที่กรณีไม่เหมือนกันเนี่ยการไปใช้สูตรในการคำนวณตัวสถิติต่อไปจะต่างกันนะคะ เวลาเราตั้งสมมติฐานก็ยังเป็นเหมือนเดิมคืออาจจะตั้งว่าเท่ากับนะคะไม่เท่ากับคู่กันมากกว่าเท่ากับคู่กับน้อยกว่านะคะ แล้วก็ น้อยกว่าเท่ากับคู่กับมากกว่าแล้วก็มากกว่าเท่ากับคู่กับน้อยกว่าได้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าที่ตัวข้างหลังนะคะที่เราสนใจอยู่เนี่ย ตัวนี้นะคะว่าเขาสนใจว่าอะไรเขาสนใจขนาดไหมความแตกต่างที่มีขนาดหรือไม่มีขนาดถ้าเป็นศูนย์ก็คือไม่มีขนาดถ้าเป็นตัวเลขก็คือมีขนาดนะคะมีขนาดของความแตกต่างนะคะอย่างตัวนี้ ข้อนี้เขาถามแค่ว่าสัดส่วนกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ยเท่ากันจริงหรือไม่ นะคะอ่าแต่ถ้าเป็นตัวเลขนะคะถ้าตัวนี้เป็นตัวเลขเช่นถามว่าเป็น ศูนย์จุดสาม เนี่ย ก็จะเป็นคำถามว่าสัดส่วนกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองแตกต่างกันเท่ากับ ศูนย์จุดสาม จริงหรือไม่มีขนาดของความแตกต่างนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเราตั้งว่าเป็นเลขศูนย์เราจะใช้ในกรณี c เท่ากับศูนย์เดี๋ยวสูตรครูจะเปิดให้ดูต่อไปนะคะ ซึ่งหลายคนก็คงจะจำกันได้แล้วเนาะนี่มาทบทวนนะคะส่วนถ้าเราตั้งว่าเป็นตัวเลขใดๆนะคะเราก็จะใช้กรณีที่ c ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นสมมุติฐานของประชากรสองกลุ่มนะคะก็สามารถตั้งที่ ได้ว่าถ้าเราสงสัยว่าความแปรปรวนสองกลุ่มนี้เท่ากันไหมตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะกลุ่มที่หนึ่งเท่ากับกลุ่มที่สองหรือจะตั้งเป็นอัตราส่วนแบบนี้ก็ได้เพราะในสูตรของมันนั้นต้องใช้อัตราส่วน ไปในการทดสอบนะคะในการแทนค่าในสูตรเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งแบบนี้เราก็จะมีเลขหนึ่งเข้าไปแทนค่าในสูตรนะคะซึ่งตัวนี้นอกจากมีประโยชน์ผลของมันก็คือการทดสอบความแปรปรวนของสองกลุ่มทั่วไปแล้วว่าเท่าหรือไม่เท่ากันโดยตรงยังมีประโยชน์ในการที่เราจะทดสอบนะคะโดยเฉพาะสมมุติฐานตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้นะคะเพราะว่าเมื่อเราทดสอบแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในการเลือกตัวสถิติทดสอบของค่าเฉลี่ยสองกลุ่มที่อิสระกันเพราะว่าถ้าค่าเฉลี่ยสองกลุ่มที่อิสระกันเนี่ยมันมีความแปรปรวนเท่ากันนะคะในบางกรณีมันจะใช้ตัวสถิติ t นะคะแล้วก็เป็น t กรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองซึ่งจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นการตั้งสมมติฐานทดสอบความแปรปรวนน่ะนอกจากเราอยากจะรู้ความแปรปรวนโดยตรงแล้วเนี่ยเรายังใช้ในการที่เราต้องการตัดสินใจเลือกใช้ตัวสถิติของการทดสอบค่าเฉลี่ยสองกลุ่มอิสระกันให้ถูกต้องเราก็จะใช้การทดสอบตัวนี้ด้วยค่ะ ทีนี้นะคะตั้งสมมติฐานเป็นแล้วหาบริเวณวิกฤตเป็นแล้วรีวิวไปแล้วนะคะเรามาดูที่สูตรในการทดสอบแล้วก็การประมาณค่านิดนึงตัวนี้ครูก็จะรวมสูตรของการประมาณค่าเฉลี่ยของประชากรหนึ่งกลุ่มมาให้ซึ่งก็จะพบว่าสูตรมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็คือการประมาณมิวจะเกิดจากค่า x bar คือค่าเฉลี่ยบวกลบด้วยค่าตัวสถิติอาจจะเป็น z หรืออาจจะเป็น t นะคะตัวนี้คูณอยู่กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งก็อาจจะเป็นของประชากรหรือเป็นของตัวอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลของเราที่เรามีมันเนี่ยมันมีตัวไหนนะคะแล้วก็หารด้วย square root n ซึ่งต้องไม่ลืมนะคะขั้นตอนกระบวนการในการทำเนี่ยคุณต้องทำข้างหลังให้เสร็จก่อนเอาคูณหารกันให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาบวกกันลบกับค่าข้างหน้านะคะถึงจะถูกต้องเป็นกระบวนการการทำงานของขั้นตอนทางคณิตศาสตร์นะคะคูณหารก่อนแล้วค่อยนำมาบวกกับลบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีของค่าเฉลี่ยหนึ่งกลุ่มเนี่ยมันจะมีกรณีเดียวเท่านั้นที่เราจะใช้ตัวสถิติ T ก็คือกรณีที่สามกรณีนี้นะคะจะใช้ก็ต่อเมื่อตัวอย่างของเราไอ้ประชากรของเรานะคะมีการแจกแจงปกติแล้วก็ขนาดตัวอย่างมีขนาดเล็กนะคะน้อยกว่าสามสิบแล้วก็ไม่ทราบความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรนะคะเราก็จะใช้ T ในกรณีที่สามมีกรณีเดียวค่ะกรณีอื่นเป็น Z หมดเลย แล้วถ้าเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรหนึ่งกลุ่มสำหรับการทดสอบสมมติฐานก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะพบว่าสูตรที่หนึ่งที่สองและที่สี่เป็น Z หมดเลยมีสูตรเดียวที่เป็น T ก็คือกรณีที่สามนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยสองกลุ่มตัวนี้เราดูสองกลุ่มที่ไม่อิสระกันก่อนนะคะจะเห็นว่าข้อมูลเห็นไหมคะเป็นก่อนเป็นหลังคือข้อมูลเป็นคู่ๆเวลาที่เราจะดูเราจะไม่ดูแยกแต่เราจะเอามันมาลบกันก่อนเพื่อดูผลต่างซึ่งก็คือค่า ดี ไอ ซะก่อนนะคะเราจะเอา ดี ไอ ตัวนี้แหละมาใช้ในการประมาณค่าพารามิเตอร์หรือมาทำการทดสอบสมมติฐานค่ะซึ่งตัวสถิติมีตัวเดียวนะคะตัวนี้ก็คือตัวสถิติ T เท่านั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสูตรของการประมาณค่าความแตกต่างค่าเฉลี่ยสองกลุ่มนะคะซึ่งสูตรของมันนะคะก็จะคล้ายๆกันเช่นเดียวกันนะคะแต่ตัวที่แตกต่างไปก็คือกรณีที่สามนะคะจำได้ไหมคะที่ครูบอกว่าการทดสอบความแปรปรวนสองกลุ่มนอกจากเราจะทดสอบเพื่ออยากรู้แล้วว่าความแปรปรวนสองกลุ่มเท่ากันหรือไม่ยังทดสอบเพื่อเราจะเลือกใช้ตัวสถิติให้ถูกต้องด้วยนะคะถ้าเราทดสอบแล้วความแปรปรวนมันเท่ากันสองกลุ่มนี้ประชากรนะคะเราก็จะใช้กรณีที่ สามจุดหนึ่ง แต่ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็จะใช้กรณีที่ สามจุดสอง ซึ่ง สามจุดสอง คืออะไรคะก็คือในกรณีที่กรณีที่ตัวอย่างเรามีขนาดเล็กแล้วเราก็ไม่ทราบความแปรปรวนของประชากรนั่นเองนะคะ ในการทดสอบสมมุติฐานของ อ่าอ๋อตัวนี้นะคะก็เป็นการสูตรของการประมาณค่าพารามิเตอร์นะคะแตกย่อยให้ดูว่าสูตรละเอียดละเอียดของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ในการทดสอบสมมุติฐานก็เช่นเดียวกันนะคะในกรณีที่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ตัวนี้คือตัวอย่างมีขนาดเล็กไม่ทราบซิกมานะคะของประชากรนี้ไม่ทราบนะคะไม่ทราบแต่ว่าทดสอบได้ว่ามันเท่าหรือไม่เท่ากันนะคะถ้าเท่าก็ใช้ สามจุดหนึ่ง ไม่เท่าก็ใช้ สามจุดสอง นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของสัดส่วนนะคะถ้าเป็นประชากรหนึ่งกลุ่มนะคะในการประมาณค่าพารามิเตอร์ นะคะหรือประมาณค่าสัดส่วนประชากรหนึ่งกลุ่มเราก็จะใช้สูตรนี้ตัวสถิติที่มีคือตัวเดียวตัว Z นะคะอย่าลืมว่าต้องทำพจน์ด้านหลังเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปบวกลบกับด้านหน้านะคะสำหรับสัดส่วนประชากรสองกลุ่มก็เช่นเดียวกันสูตรคล้ายกันมากเลยเพียงแต่ขยายใช่ไหมคะตัวนี้ของหนึ่งกลุ่ม ตัวประมาณก็เป็นสัดส่วนหนึ่งกลุ่มพอตัวนี้เป็นผลต่างประชากรสองกลุ่มตัวประมาณก็เป็นผลต่างของตัวอย่างสองกลุ่มนะคะตัวสถิติที่ใช้ก็คือ Z เช่นเดียวกันนะคะในการทดสอบสมมติฐานของสัดส่วนตัวสถิติที่ใช้ถ้าเป็นหนึ่งกลุ่มก็คือมีสูตรเดียวเลยใช้ Z ตัวนี้ ข้างล่างสังเกตนะคะเป็น พี คิว ส่วน N นะคะไม่ใช่ P hat Q hat นะคะอย่าพลาดนะเพราะเดี๋ยวคนจะพลาดก็นึกว่าเป็นตัวเดียวกับตัวนี้ไม่ใช่นะคะคนละตัวกัน ส่วนถ้าเป็นสัดส่วนประชากรสองกลุ่มนั้นอย่างที่ครูเคยบอกไว้ตอนต้นนะคะว่าเราต้องสังเกตสมมุติฐานหลักที่เราตั้งด้วยถ้าเราตั้งสมมุติฐานหลักว่า พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับศูนย์แบบนี้นะคะเราจะใช้กรณีที่สองอันนี้ตั้งว่าไม่เท่า อ่า ขออนุญาตแก้นิดนึงนะคะถ้าเราตั้งว่า พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะคะตัวนี้แล้วกันนะคะ P อ่า พี หนึ่ง นะคะลบ พี สอง นะคะเท่ากับศูนย์หรือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะคะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์คือเป็นศูนย์นะคะเลขข้างหลังเราจะใช้กรณีนี้คือกรณีที่ c เท่ากับศูนย์แต่ถ้าเราตั้งสมมุติฐานว่า พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม จริงหรือไม่มากกว่า ศูนย์จุดสาม จริงหรือไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม จริงหรือไม่มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยก็เป็นสมมติฐานหลักพวกนี้นะคะเราต้องใช้กรณีนี้นะคะกรณีที่ c ไม่เท่ากับศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ตัวสถิติให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีสุดท้ายแล้วก็คือการทดสอบความแปรปรวนนะคะของประชากรหนึ่งกลุ่ม แล้วก็ประชากรสองกลุ่ม ถ้าเป็นประชากรสองกลุ่มเอ้ยหนึ่งกลุ่มนะคะ การประมาณค่านั้นเราสามารถประมาณทั้งความแปรปรวนก็ได้นะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวสถิติก็มีตัวเดียวก็คือค่าไคสแควร์นะคะ ไปฝึกเปิดตารางไคสแควร์นะคะ แต่ถ้าเป็นความแปรปรวนสองกลุ่มนะคะ เราก็จะประมาณเป็นอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของความแปรปรวนสองกลุ่ม หรือไม่ก็อัตราส่วนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสองกลุ่ม ซึ่งตัวนี้ตัวสถิติที่ใช้เนี่ยจะเป็นค่า F นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกการเปิดตาราง F ให้ถูกต้องนะคะ ในการทดสอบสมมติฐานนะคะ ก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นหนึ่งกลุ่มจะใช้ตัวไคสแควร์มีแค่สูตรเดียวแค่นี้เลยค่ะ แล้วถ้าเป็นสองกลุ่มก็จะใช้ตัวสถิติ F ค่ะ ซึ่งซิกมาหนึ่งซิกมาสองกำลังสองกับซิกมาหนึ่งกำลังสองเนี่ยเอามาจากไหนตัวนี้ ก็เอามาจากสมมุติฐานที่เราตั้งนะคะ ที่เราตั้งว่า ซิกมาหนึ่งกำลังสองส่วนซิกมาสองเท่ากับหนึ่งจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง เพราะถึงแม้จะสลับซิกมาสองกำลังสองไว้ข้างบนก็ยังมีค่าเท่ากับหนึ่งอยู่ดีนะคะ ก็จะแทนค่าด้วยตัวนี้นะอ่ะนี่ก็เป็นการรีวิวนะคะ บทที่ห้าทั้งหมดนะคะ ซึ่งเป็นบทค่อนข้างใหญ่นะคะครูรีวิวให้ดูว่ามีส่วนไหนบ้างที่เราควรจะเข้าไปเจาะให้ลึกซึ้งนะคะ ในคลิปที่จะทำแยกเป็นย่อยๆของแต่ละหัวข้อนะคะ ตัวไหนที่เรายังไม่คุ้นเคยยังไม่ยังไม่คล่องนะคะ ก็ไปฝึกทำเพิ่มเติมนะคะ ในคลิปนี้ครูก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ